โอเคครับขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านกันด้วยสำหรับวันนี้เนี่ย Pet Simulator ได้มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะ ซึ่งสิ่งที่ Pet Simulator เนี่ยอัปเดตมาเนี่ยมันคืออะไรนะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปพูดกันในคลิปแล้วเราก็จะมีอะไรบางอย่างเนี่ยมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูนั่นเอง ซึ่งก็ไม่ได้อัดคลิปเกี่ยวกับ Pet Simulator นานเลย ถ้าคนไหนเนี่ยอยากให้กลับมาอัดคลิป Pet Simulator เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะ ผมว่าจะกลับมาทำ Pet Simulator ด้วยเพราะว่าเกมมันกลับมาขยันอัปเดตไง คือมันจะมีช่วงหนึ่งมันไม่ได้อัปเดตเนาะก็เลยรู้สึกเบื่อๆแต่ไม่เป็นไรตอนนี้กลับมาเล่นละโอเคแล้วเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตตัดเข้าไปในตัวคลิปกันเลยดีกว่านะเพื่อน
หยุดก่อนจะเลื่อนไปไหน มีร้านเติม Robux หรือยัง ถ้ายังไม่มีผมขอแนะนำ LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ทั้งระบบกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass ใน map ต่างๆอีกด้วย ดีขนาดนี้ต้องมาใช้แล้วป่ะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการด้วยนะครับ
มาโอเคครับในที่สุดตอนนี้ผมก็ตัดเข้ามาในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขออนุญาตพูดก่อนเลยแล้วกันว่าสิ่งที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นอัปเดตทางด้านของตัว Shiny นั่นเองนะเพื่อนๆก็นี่จะเป็น Shiny จะมี game pass Shiny มาใหม่นี่เป็น Shiny Hunter จะเพิ่มโอกาสการได้ Shiny นะจากการสุ่มไข่ใช่ไหมหรือจากการทำอะไรอย่างๆเช่นการสุ่มไข่อะไรเงี้ยอ่าโอเคซึ่ง
Okay.
game pass ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมเนี่ยมีคลิปให้ดูตอนที่ผมซื้อแล้วเสียตังค์ไปนะอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูโอเคเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะไปดูที่ตรงหน้าที่มันเขียนเป็นใบอัปเดตเลยดีกว่าโอเคตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ตรงหน้าเอ่อของ Big Game แล้วไอ้ตรงใบแบบว่าสรุปอัปเดตว่ามีอะไรเข้ามาบ้างซึ่งสิ่งที่เข้ามานะที่เป็น Shiny Pet นะ Shiny Pet ก็จะแบบว่าเอ่อมีพลังที่เก่งกว่าสัตว์เลี้ยงธรรมดาอยู่ประมาณ สองจุดห้า เท่ามากกว่าตัวธรรมดานะเพื่อนๆอ่ะเป็นพลังที่มากมากเลยนะนี่ปะแล้วตัวเนี่ยก็จะแบบมีออร่าที่แบบแตกต่างจากตัวธรรมดา Shiny Relic Shiny Relic อันนี้เหมือนจะเป็นห้องที่แบบว่าให้เราไปเสียเสียตังค์นะแล้วก็จะเพิ่มโอกาสการได้ Shiny Luck ให้เราเนี่ยปะอืมเพิ่มโอกาสได้ Shiny Luck ซึ่งถ้ำนี้เปิดได้อยู่ตรงใน hardcore เท่านั้น ประมาณนั้นโอเคซึ่งคลิปนี้เพิ่งตื่นเลยก็อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยอ่าอันนี้เป็น game pass เราไม่ต้องพูดถึงโอเคเพื่อนๆผมก็จะสรุปคร่าวๆแค่ประมาณนั้นพอนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยลองไปดูในนี้กันดีกว่านี่นี่ซึ่งอันนี้จะอยู่ตรงอ่า Fantasy World นะก็มาตรง Portal นะแล้วก็เข้าตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในประตูนะจะเป็น Secret Cave นะ ซึ่งนี่เห็นป่ะทุกคนจะเห็นรูปปั้นอยู่ตรงนี้ เราก็อย่าลืมมาเสียเพชรด้วย ซึ่งเพชรที่เราเสียไปก็คือ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นั่นเองนะ ถ้าเราเสียเพชรไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราเนี่ยก็จะสามารถสามารถแบบเพิ่มโชคดิ มาเพิ่มโชคในการที่แบบว่าสุ่มแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะได้เป็นทางด้านของตัว shiny มากขึ้น เดี๋ยวเราเอาสัตว์เลี้ยงแบบธรรมดามาให้ดูก่อนเลย อันนี้มีสัตว์เลี้ยงแบบ นี่มีสัตว์เลี้ยงแบบ shiny แบบร่างทองแล้วก็แบบธรรมดา มาเรามาดู damage ของตัวแต่ละตัวกัน สำหรับร่างทองเนี่ย แปดสิบเอ็ดจุดหก ทีนะ เราจะไม่สนใจ buff นะ เราสนใจแค่ damage นะ แปดสิบหก กว่าทีนะ อันนี้เป็นร่าง shiny ก็คือ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ด ที แล้วก็อันนี้เป็นร่างธรรมดาก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ที เท่านั้นนะ ซึ่งแตกต่างกันมากเลยนะเพื่อนสำหรับร่างธรรมดากับร่าง shiny เนี่ย ร่าง shiny เนี่ยก็จะมี buff เขียนให้ดูด้วยว่ามันเป็น shiny นั่นเอง อ่า โอเคมาเดี๋ยวผมลบทิ้งแล้วเราเนี่ยจะไปลอง สุ่มดูกันนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับไอ้ตรง rate ของผมก่อน น่าจะเอา Legendary ออกไหม น่าจะต้องสุ่มตู้พวกนี้นะ อันนี้เป็นตัวระดับ Legendary ใช่ไหม ผมจะได้ เอา Legendary ออก อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ลองสุ่มดู โอ้ มันเป็นตัว Epic นี่หว่าเพื่อน เป็นตัว Epic โอเค มาเพื่อนผมว่าผมจะกลับโลกแรกไปสุ่มที่โลกแรกดีกว่า ไปสุ่มที่ normal mode แล้วกัน ที่ที่ hardcore เนี่ยมันสุ่มแล้วมันแบบ รู้สึกว่าไม่ออกแล้วนะ ตอนผมสุ่มที่ ไออันเนี้ยมันยังแบบว่าออกอยู่นะ อาจจะออกยากเลยแต่ว่าออกอยู่นะ เออ นะเดี๋ยวผมลองเข้าไปดูดีกว่า โอเค เราจะไปที่ Cat Kingdom เอ้ย ผมวาร์ปมาเลยนี่หว่า เราต้องไปที่ Cat Paradise โอเค เราจะมาสุ่มที่ตู้นี้นะ เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้แบบว่า เอาตั้งแต่ตัว Mythical ขึ้นไปนะ กับตู้ธรรมดานี้ โอ้โห ได้ shiny มาแต่มันเป็น shiny ร่างธรรมดา ร่าง epic <laughs> ผมกดขายไปเลยดีประเด็น เมื่อกี้ได้ shiny ร่าง epic มา แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้สักตัวเลย <laughs> ไม่ได้สักตัวเลย เกลือจัด อ่ะ shiny ร่าง epic ละ <laughs> หรือว่าผมจะต้องแบบว่า ผมว่า โอ้โห มันน่าจะ shiny ร่าง epic บอลเพื่อน นั่นเลยนะ shiny ร่างธรรมดาผมไม่ได้จับเลย งั้นเราเอาแต่ตัว epic แล้วกัน mythical ก็อันนี้ด้วย เอาแต่ตัว epic แล้วกัน รู้สึกว่า epic มัน drop ง่ายกว่านะ เราแต่ตัวตัวแต่ epic แล้วกัน อาที่อาจจะได้ shiny มาไวๆก็จริงๆผมก็ได้โชว์ท่านผู้ชมต้นคลิปไปแล้ว แต่ว่าผมขายทิ้งไปแล้ว เรียกมาสุ่มใหม่กัน อ่ะ ไม่ออกเลย แย่อยู่นะ ไม่มีเลย อ่ะ ยังไม่ออกนะ โอ้ ดวง ดวงผมไม่ค่อยดีเลยนะทุกคน ไม่มี shiny โอ้โห ไม่มี shiny เลยว่ะ shiny ก็ไม่มีเหมือนเดิมนะ ไม่มี shiny นะ โอ้โห ดวงไม่ดีเลยว่ะทุกคน ไม่ได้ shiny เลยอะ จริงๆนะเนี่ย ตอน ตอนนี้แบบ shiny ตัวไหนก็ไม่ออกเลยนะ โอ้โห เกลือจัด โอ้โห ไม่มีเลย โอเคครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ตัวร่าง Shiny มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ ซึ่งมันจะเป็นร่างที่มันเป็นสีทองด้วย ซึ่งมันตีแรงกว่าร่างธรรมดาเยอะอยู่นะ ร่างธรรมดาตีอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดแปด ที แต่ว่า ร่าง Shiny ตัวนี้ตี สี่สิบเก้าจุดห้า ทีนะดูดิ ดูดิ ร่าง Shiny อ่ะดู แล้วดูร่างธรรมดาตี หกจุดหก ที จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัว Shiny นะ ก็ถ้าเราสุ่มพวก ถ้าเราสุ่มพวกสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ไม่รู้ว่ามีโอกาสได้หรือเปล่านะ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วครับผม ไปละ บาย